หัวข้อที่สี่แล้ว นะฮะหัวข้อสุดท้ายในค่ำคืนนี้เป็นไงครับ <laughs> พี่น้องฟังมา เปโตรวิ่งเร็วกว่ายอนอ่า ยอนมาถึงก่อนเปโตรวิ่งเร็วแต่ยอนมาถึงก่อนอันนี้ก็เป็นมุมมองเฉยๆนะฮะเดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดเอาเอง อันนี้เป็นภาพประกอบเฉยๆนะครับหัวข้อที่สี่การฟื้นคืนชีพและชีวิต ต้องบอกเลยว่ามันมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการเป็นขึ้นมาจากความตายนะฮะเพราะว่า พวกพวกปุโรหิตเนี่ยบอกว่าโอ้มันเป็นการหลอกลวงการฟื้นคืนชีพเนี่ยเป็นความเท็จบางก็ว่า เป็นนิยายของพวกคริสเตียนอ่าเป็นการแต่งขึ้นมาดังนั้นความเชื่อของศาสนาอื่นโดยเฉพาะอิสลามหรือมุสลิมเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนนะฮะ เราก็เคยเล่าไปแล้วนะว่าเขาเชื่อว่าพระเยซูเนี่ย หนีไปอยู่อินเดีย แต่ว่าคนที่ตายเนี่ยคือยูดาสตายแทนแต่พระคัมภีร์บอกยูดาสผูกคอตายอ่าอันนี้ก็เป็นมุมมองอีกอีกความเชื่อหนึ่ง นะครับทฤษฎีก็ก็มีถึงเก้าทฤษฎีด้วยกันแต่ก็มีคำอธิบายนะครับ เขาบอกว่าเขามีความเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยสลบไปนะพระเยซูไม่ได้ตายจริงๆแล้วก็ เอ่ออาจจะเป็นวิญญาณตายแล้วเป็นวิญญาณวิญญาณกลับมาแต่ไม่ใช่ร่างกายพระองค์อ่าเป็นวิญญาณที่คนเห็นนะเป็นผีอ่ะพูดง่ายๆทฤษฎีสามบอกเป็นนิมิตสาวกหลอนกันไปนะครับเป็นตำนานก็คืออะไร การเป็นขึ้นจากความตายเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าว่าเขามีความเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยสลบไปนะพระเยซูไม่ได้ตายจริงๆแล้วก็ เอ่ออาจจะเป็นวิญญาณตายแล้วเป็นวิญญาณวิญญาณกลับมาแต่ไม่ใช่ร่างกายพระองค์อ่าเป็นวิญญาณที่คนเห็นนะเป็นผีอ่ะพูดง่ายๆทฤษฎีสามบอกเป็นนิมิตสาวกหลอนกันไปนะครับเป็นตำนานก็คืออะไร การเป็นขึ้นจากความตายเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าว่าเขามีความเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยสลบไป นะพระเยซูไม่ได้ตายจริงๆแล้วก็ บอกเลยว่าอะไรครับ ความเชื่อของคริสเตียนเนี่ยก็น่าสมเพชที่สุดอ่าถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายนะ แล้วก็เกิดทฤษฎีบอกว่าเป็นการขโมยศพอ่าหัวข้อที่ห้า ของของตารางนี้นะบอกว่าแล้วก็คนที่ขโมยศพก็คือพวกยิวบ้างก็ว่าพวกโรมัน เพื่อจะทำลายศพไปเลยหรือพวกสาวกหรือโยเซฟชาวอริมาเทียเนี่ยเจ้าของหลุมเนี่ยขโมยไป อ่าแล้วก็บอกไอ้ที่อุโมงค์ว่างเปล่าเนี่ยไปผิดอุโมงค์ นะฮะแล้วก็หัวข้อที่เจ็ดบอกว่าเจตนาโกหกเพื่อผลประโยชน์เพื่ออะไรสานต่อ เรื่องเล่าของพวกเขานะฮะแล้วก็ บางหัวข้อที่แปดบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดของสาวก เพราะไปพบคนอื่นที่เหมือนพระเยซูโอ้ไปกันไกลแล้วฮะ แล้วก็ทฤษฎีที่เก้าบอกว่าบันทึกทางกายภาพการเป็นขึ้นจากความตายเนี่ย พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายทั้งบันทึกทางประวัติศาสตร์ทางกายภาพ โดยฤทธานุภาพของพระเจ้า ถูกยืนยันโดยเปาโลนะฮะคือคือพูดง่ายๆถ้า ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกแล้วเปาโลไม่ได้เจอพระเยซูเนี่ยแล้วเปาโลซึ่งเดิมชื่อซาโลเนี่ยเป็นคนที่ต่อต้านขนาดว่ารับหมายจาก มหาปุโรหิตและตามล่า ตามล่าคริสเตียนในยุคแรกเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ดีๆเขามาพลิกได้ยังไงเขามากลับใจได้ยังไงแต่เขาไม่ได้เจออะไรแรงๆแล้วเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่อะไร อินวอล์ฟกับการประกาศมากกว่าอัครสาวกคนอื่นๆอีก นะฮะทุ่มเทหนักหนักเลยจนจนตัวเขาเนี่ยสามารถ เขียนจดหมายซึ่งจดหมายของเปาโลสิบสามฉบับถึงสิบสามฉบับ นะฮะกลายเป็นพระคัมภีร์ใหม่ เออถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องโกหกเนี่ยการเป็นขึ้นมาจากความตายนะ ผมผมก็ประหลาดใจด้วยเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมสาวกเหล่านี้ยอมตายเพื่อเรื่องโกหก หรือเรื่อง Case for Christ ซึ่งก็น่าจะเหมือนกับหลายๆคนที่มองว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องงมงายคนจะเป็นขึ้นมาจากความตายได้ยังไงตายแล้วตายเลย นะแต่แต่หลายคนกลับเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเอออันนี้ก็งงเหมือนกันชาติที่แล้วเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นทำไมอันนี้เชื่อแล้วการเป็นขึ้นมาจากความตายทำไมไม่เชื่อ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันอ่ะท่านก็ต้องพิจารณาดูนะครับ โอเค พระเยซูปรากฏตัวต่อคนอื่นๆนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่มารีชาวมักดาลาคนเดียวโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะเนี่ยฮะ พระเยซูพบพวกเขาตรัสทักทายหญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทและกราบ นมัสการพระองค์พระเยซูก็ตรัสกับพวกเขาว่าอย่ากลัวเลย จงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลี จะได้พบเราที่นานานี้มัทธิวบันทึกนะครับ ทหารยามรายงานถึงการเป็นขึ้นมานะครับ อยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ก็บอกว่าข้อสิบเอ็ดนะบอกว่าขณะที่หญิงเหล่านั้นกำลังไปที่กำลังไปนี่แน่มียามบางคนเข้าไปในเมืองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ให้พวกหัวหน้าปุโรหิตฟัง เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตประชุมปรึกษากันกับพวกผู้ใหญ่แล้วก็แจกเงินก้อนใหญ่ให้กับพวกทหาร และสั่งว่าพวกเจ้าต้องพูดว่าพวกสาวกของเขามาลักขโมยเอาศพไปตอนกลางคืนกลางคืน ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ถ้าเรื่องนี้ทราบถึงหูเจ้าเมือง เราจะพูดแก้ตัวให้ พวกเจ้าพ้นโทษอ่าเมื่อพวกทหารรับเงินแล้วก็ทำตามคำแนะนำนะครับและเรื่องนี้ก็ลือกันในหมู่พวกยิวจนถึงทุกวันนี้คือพวกนี้ก็ไม่เชื่อเออก็เอาเงินยัดให้เลยให้ช่วยเป็นพยานเท็จให้หน่อย นะเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเป็นต้องเป็นต้องเป็น เรื่องแบบซุบซิบเป็นข่าวลือไปนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต่อมานะฮะพระเยซูก็ปรากฏกับ คนที่ไปเมืองเอมมาอูสสองคนนะฮะพอพระองค์อธิษฐานเขาก็จำพระองค์ได้ นะเอมมาอูสอยู่ที่ไหนก็อยู่ทาง ตะวันตกของกรุงเยรูซาเล็มนะครับก็ไปไกลพอสมควรนะนี่เป็นเส้นทาง ที่ เขาสื่อสารให้เราเห็นนะครับ มีการปรากฏตัวกับสาวกในห้องที่ปิดประตูนะเพราะพวกนี้กลัวนะฮะแต่ตอนนั้นโทมัสไม่อยู่ นะต่อมาก็ก็ปรากฏกับโทมัสด้วยแล้วโทมัสก็ได้เอานิ้วแยงที่สีข้างของพระเยซูด้วยนะผ่านไปแปดวันแล้วนะครับ คือคือมันก็เป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ะสรุปพระเยซูร่างกายเป็นเป็นร่างกายใหม่หรือว่าเป็นคนเดิม ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่โดย ข้อสมมุติฐานหรือข้อสังเกตก็คือพระเยซูจำเป็นต้อง ใช้ร่างกายเดิมเพื่อให้สาวกจำได้ก่อนที่จะทรานส์ฟอร์มเป็นร่างกายใหม่ตอนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ที่บนเขามะกอกเทศ นะแต่ตอนเนี้ยเพื่อเพื่ออะไรเพื่อโทมัส เพื่อให้โทมัสเอานิ้วแยงนะแยงที่สีข้างแยงที่มือ ดังนั้นดังนั้นบางครั้งเนี่ยพระเยซูก็จำเป็นต้องกระทำการบางอย่างเป็นพิเศษ กับบางคน นะผมบอกเลยถ้าท่านอยากอยากเห็นปรากฏการณ์ประหลาดเนี่ยท่านอธิษฐาน โดยเฉพาะเจาะจงแต่บอกเลยว่าบางทีท่านไปเล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้ นะสุดท้ายเราก็พบแล้วว่าหลังจากนั้นโทมัสเนี่ยได้ไปประกาศถึงอินเดีย คนที่ขี้สงสัยอย่างโทมัสเนี่ย นะบอกถ้าไม่เห็นกับตาไม่เชื่อแต่พอเห็นแล้วโอ้โห ประกาศสุดๆเลยนะฮะก็ขอให้ชีวิตท่านเป็นแบบนั้นด้วยนะฮะ โอเคมีการพบกับ เจ็ดคนนะฮะหลังจากนั้นสาวกก็ไปจับปลาอีกนะ คือมันทิ้งช่วงนานไปหรือเปล่าก็เขาก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกันก็ไปจับปลาที่กาลิลีก็กลายเป็น สถานที่นี้นี่ขึ้นเหนือไปเลยนะครับในการท่องเที่ยว ตามรอยพระเยซูหรือตามรอยพระคัมภีร์พระคัมภีร์ใหม่เนี่ยอันนี้เราก็ต้องเดินทางไกลเหมือนกันนี่ไปถึง กาลิลีอ่านี่น่าจะอยู่ อยู่ฝั่งตะวันตกนะเพราะไอ้ฝั่งฝั่งตะวันออกเป็นประเทศจอร์แดนนะครับ ที่นั่นมีรูปปั้นด้วยนะฮะนี่เป็นรูปปั้นพระเยซูกับเปโตรอ่าจงดูแลจงเลี้ยงดูแกะของเรานะฮะ นะอันนี้ก็เป็นเป็นภายในอาคารซึ่งเป็นโบสถ์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดที่พระเยซู ปิ้งปลาให้สาวกรอสาวกที่ก้อนหินตรงนี้นี่เอง แล้วในในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็มีบทสนทนาด้วย ว่าเจ้ารักเราหรือ นะฮะอันนี้ผมก็ไปเอาข้อมูลภาษากรีกมานะครับสำหรับท่านที่ เคยฟังแล้วก็ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่เคยฟังก็ลองฟังดูนะเขาบอกว่า ในยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ยเป็นบทสนทนาของ พระเยซูกับ ซิโมนเปโตรนะบอกว่าเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเปโตรบอกข้าพระองค์รักอ่าพระองค์ก็ถามถึงสามครั้งด้วยกันเจ้ารักเราหรือเนี่ย ในภาษากรีกเขาบอกว่า เอ่อเจ้ารักเราหรือเนี่ยเขาใช้คำว่าอากาปาสนะหรือหรืออากาปาซึ่งแปลว่ารักเนี่ยแหละ อากาปาสเม เจ้ารักเราหรืออ่า ส่วนเปโตรนี่ตอบว่าฟิโลเซ นะเพราะเขาไม่กล้าใช้คำว่าอากาปาสกับพระเยซู นะครับ พระเยซูครั้งที่สองพระองค์ก็ถามอีกว่าอากาปาสเม เปโตรก็ตอบฟิโลเซ อ่าและสุดท้าย พระเยซูก็ลดระดับคำถามนะเป็น ฟิลิสอ่าฟิลิสเม อ่าก็ฟิโลเซ นะฮะยังตอบเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าการรักของของเปโตรเนี่ย เท่าเดิมแต่พระเยซู คำถามของพระเยซูเนี่ยทำให้ทำให้ เปโตรเครียดเพราะอะไรเพราะว่าคำว่าอากาปาสเนี่ยใช้ ในเป็นความรักที่แบบ ลึกซึ้งกว่าความรักแบบเพื่อน งั้นผมว่าเปโตรเขาเขาเหมือนไม่เข้าใจ ว่าพระเยซูทำไมถึงพูดแบบนั้น นะการการที่จะอากาปาสหรือว่ารักแบบ แบบ เหมือน สามีรักภรรยาหรือเหมือนพระคริสต์รักคริสตจักรเนี่ยหรือ พระเจ้ารักอิสราเอลเนี่ยมันเป็นความรักที่มันยิ่งใหญ่มากดังนั้น เปโตรเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจในช่วงแรกแต่หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปเนี่ย ผมว่าเขาเขาเข้าใจแล้วดังนั้นภาษา ภาษากรีกที่บันทึกจึงใช้คำ คำเนี่ยฮะอากาเป้าหรืออากาเป้เนี่ย กับฟิโลซึ่งแปลว่าความรักแบบเพื่อนเนี่ย ในในตอนนี้นี่เอง นะครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ปรากฏอีก สาวกกว่าห้าร้อยคนนะครับปรากฏอยู่ในหนังสือหนึ่งโครินธ์แล้วก็เนี่ยฮะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้ากว่าห้าร้อยคน อ่าบางคนก็มีชีวิตอยู่บางคนก็ตายไปแล้วนะฮะ ตอนที่บันทึกในโครินธ์เนี่ยแล้วก็คำสั่งสุดท้าย ก็คือให้ออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์นั่นเอง นะครับ อ่าแล้วก็พระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์หลังจากผ่านไปสี่สิบวันนะครับ ที่ภูเขามะกอกเทศอ่าเราก็ได้ไปเที่ยวที่ภูเขามะกอกเทศด้วยอันนี้อยู่ที่ เยรูซาเล็มนะอยู่ทางตะวันออกของเยรูซาเล็มนะใกล้ๆกับเกสเมเนนั่นเองจากจากจุดนี้ไปเกสเมเนต้องเดินลงเขา ไปนะครับอันนี้ก็ถ่ายถ่ายภาพนี้ประมาณ ช่วงเย็นแล้วนะฮะ เราไปไปที่นี่นี่น่าจะหกโมงแล้วเพราะว่าที่ที่นั่นบางเอ่อบางช่วงเวลาเนี่ยหกโมงนี่ยังไม่มืดเลยนะฮะจะมืดอีกทีก็ทุ่มหนึ่งเลยแต่บางทีก็มืดแล้วแล้วแต่ว่าไปช่วงเดือนไหนนะครับ อ่าภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะฮะ พูดถึงความความล้ำลึกแห่งพระประสงค์ของพระองค์นะฮะ ชาตินี้ก็พูดบ่อยๆนะครับสำหรับท่านที่เคยชมแล้วก็ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับท่านที่ฟังครั้งแรกก็ลองฟังดูนะเขาบอกว่า พระคัมภีร์เนี่ยได้แบ่งยุคต่างๆไว้ประมาณ สี่ช่วงด้วยกันนะถึงห้าช่วงนะครับก็คือยุคแห่งความตายจากอาดัมถึงโมเสสเนี่ย เดี๋ยวนั้นยุคแห่งความตายเนี่ยมีคนเดียวที่ไม่ตายก็คือเอโนคเดินกับพระเจ้าแล้วก็ถูกรับขึ้นไป จากโมเสสถึงพระเยซูเรียกว่ายุคพระบัญญัติเพราะก่อนหน้ายุคแห่งความตายพระบัญญัติยังไม่มีนะ มีคนเดียวที่ได้ถูกรับขึ้นไปก็คือเอลียาแล้วก็ไม่เสียชีวิตด้วยงั้นเอลียาจึงเป็นสัญลักษณ์ของผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้เผยที่ที่คนทั้ง อิสราเอลและยูดาห์เนี่ยให้ความสำคัญนั้นพอพระเยซูมาหรือยอห์นผู้เป็นบัพติศมาเขาถึงถามว่าท่านคือเอลียาหรือ นะดังนั้นดังนั้นยุคของพระเยซูจนถึง การเสด็จกลับมาครั้งที่สองซึ่งพระองค์สัญญาไว้เนี่ยจึงเรียกว่ายุคแห่งพระคุณ แล้วก็พระองค์เนี่ยก็คือ ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือถูกรับขึ้นไปภาษาที่เราเข้าใจคุ้นเคยก็คือการแรปเจอร์นั่นเอง เอโนคเป็นคนแรกที่ถูกแรปเจอร์นะเอลียา เป็นคนที่สองนั้นหนึ่งยุคก็ถูกรับไปหนึ่งคนนะพอยุคพระคุณก็พระเยซูแต่พระเยซูต้องเป็นขึ้นมาจากความตายก่อนนะถึงจะถูกรับขึ้นไปงั้นพระองค์ไม่ได้ถูกรับ ขึ้นไปแบบเป็นวิญญาณนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นบุคคล อ่าเป็นเป็นกายเนื้อขึ้นไปเลย นะครับแต่พอ ผ่าน สู่ยุคพันปีเนี่ย ประชากรของพระองค์เนี่ยจะเสด็จ เอ่อจะกลับมาพร้อมกับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูเนี่ยเพื่ออะไร มาปกครองในยุคพันปีนั่นเองอ่า นะครับยุคพันปีเนี่ย ผู้เชื่อพระองค์จะกลับมาเอ่อร่วมร่วมกับพระคริสต์มาปกครองโลก หนึ่งพัน ปีดังนั้นเราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ในช่วงยุคพระคุณนี่แหละ จนถึงสัปตะสุดท้ายหรือเจ็ดปีสุดท้ายที่อยู่ในคำพยากรณ์ของดาเนียล งั้นการแรปเจอร์อยู่ตรงไหนอ่ะหลายคนก็ก็ตั้งคำถามผมนะมีคนชอบตั้งคำถามแล้วก็ถามถามผมแต่จริงๆมันเป็นทฤษฎีที่เขาสอนกันอยู่แล้วมีก่อนกาลียุคกลางกาลียุคหลังกาลียุคผมบอกเลยส่วนตัวผมเชื่อว่าอยู่กลางกับอยู่สุดท้ายผมไม่เชื่อเรื่องการรับก่อนกาลียุคเพราะอะไร เพราะว่าถ้าใครถูกรับก่อนเนี่ยมันไม่ได้พิสูจน์ตัวไงว่าคุณมีความเชื่อมากกว่าคนอื่นดังนั้นถ้าจะพิสูจน์ว่ามีความเชื่อมากกว่าคนอื่นคือคุณต้องอยู่ก่อน เหมือนเราขึ้นขึ้นรถเมล์หรือว่าขึ้นรถโดยสารเนี่ยโปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีและคนชรา ก็ต้องให้คนแข็งแรง ยืนใช่ไหมแล้วก็ให้คนอื่นนั่งดังนั้นเหมือนกันเช็คเช่นเดียวกันยุคสุดท้ายถ้าจะพิสูจหรือพิสูจน์ว่าคุณมีความเชื่อมากกว่าคนอื่นเนี่ย คุณต้องถูกแรปเจอร์สุดท้ายไม่ใช่รับเชื่อเอ่อแรปเจอร์ก่อนเลยแล้วคุณไม่ต้องผ่านกลียุคผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับอย่างนั้นมันเหมือนกับเราไม่คู่ควรกับยุคพันปี ที่จะไปอยู่ตรงนั้นแต่บางคนเขาก็เถียงผมนะบอกว่าเฮ้ยมีการแรปเจอร์ก่อนโอเคถ้าแรปเจอร์ก่อนผม ผม โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะรับรับเด็กขึ้นไปก่อนหรือผู้อ่อนแอแต่มีความเชื่อ อ่าอ่อนแอทางกายภาพแต่มีความเชื่อทางจิตวิญญาณเออถ้าอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าร่างกายแข็งแรงดีความเชื่อดีถูกรับไปก่อนมันแปลกๆแล้วแล้วคุณคนอื่นๆจะอย่างไร อ่ามันก็ต้องมีการผ่านดังนั้นใครที่เรียนวิวรณ์กับ SophiaMedia ก็จะรู้นะว่าการ rapture เนี่ย เกิดขึ้นตอนไหนบ้าง ทีนี้ก็เกิดคำถามอีกว่าเอาแล้วตอนนี้อาจารย์มันเป็นยุคสุดท้ายหรือยังเพราะว่าโอ้โหโควิดมันต่อเนื่องมาเนี่ย ปีที่สองแล้วประเทศไทยทั้งโลกด้วยบางบางส่วนของโลกเกิดอะไรเกิดระบาดซ้ำไปอีกอย่างอินเดีย อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจะ ปิดอีกแล้วปิดเมืองโตเกียวปิดเมืองอะไรเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินอีกแล้วนะประเทศไทยก็วัคซีนก็ยังมาไม่ครบทำยังไงดี มีคนพี่น้องจากฝรั่งเศสนะครับ แมสเซจ มาถามผมบอกอาจารย์บางคนเขาอยากกลับมาเมืองไทยมาซื้อที่ดินมาเตรียมทำเกษตรทำไร่ผมบอกท่านเตรียมไม่ทันแล้วฮะ การก็ทำการเกษตรทำไร่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่บทสรุปหรือว่าความสำเร็จ หรือสำเร็จรูปที่ท่านจะเตรียมตัวยุคสุดท้ายเตรียมตัวยุคสุดท้ายเนี่ยให้เตรียมจิตวิญญาณไม่ใช่เตรียมทางกายภาพเพราะอะไรเพราะ ถ้าท่านเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยท่านจะมาทำเกษตรทำไมผมถามหน่อย ท่านจะอยู่รอดในโลกนี้เพื่ออะไร ถ้าท่านเชื่อว่าท่านจะถูกรับขึ้นไปหรือพระองค์กลับมาแล้วท่านตายไปแล้วท่านเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยท่านจะกลัวทำไมเรื่องยุคสุดท้าย นะผมเชื่อว่าท่านเตรียมเรื่องจิตวิญญาณดีกว่า นะฮะใครที่จะเตรียมด้านกายภาพก็ให้เขาเตรียมไป นะครับเราก็ยินดีด้วยถ้าท่านมีเงินซื้อที่ดินท่านอยากจะทำไร่ไถนาอยู่ต่างจังหวัดก็โอเคก็เป็นความเชื่อที่ดี นะสำหรับยุคนี้แต่ถ้าท่านเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายผมเชื่อว่าเราเตรียมเรื่องจิตวิญญาณดีกว่าเตรียมความพร้อมของชีวิต พร้อมที่จะไปไม่ใช่พร้อมที่จะตายนะฮะพร้อมที่จะเผชิญความทุกข์ยากลำบากพร้อมที่จะอธิษฐานเผื่อผู้ทุกข์ยากพร้อมที่จะทนทุกข์ ถ้ามันต้องเกิดจริงๆอ่าถ้ามันจะกันดารอาหารเราก็พร้อม พระองค์ก็จะจัดเตรียมไว้ให้ นะฮะเหมือนเอลียาเขาก็ถูกไล่ล่าใช่ไหมอีกาก็คาบเนื้อมาให้กิน เขาก็มีเนื้อกินมีกินตลอด นะฮะดูนกในอากาศ นะครับไม่ได้หว่านไม่ได้เก็บอะไรมันก็มีกินตลอดท่านประเสริฐยิ่งกว่านก คือท่านต้องเอาคำสอนเหล่านี้ที่ท่านเรียนรู้มาจากจากโบสถ์จากการอ่านพระคัมภีร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิต งั้นถ้าท่านกลัวยุคสุดท้ายท่านกลัวโควิดท่านกลัวการกระดานอาหารที่มันจะเกิดขึ้นที่เขาลือกันไปหลายไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวต่างประเทศด้วย ผมก็ได้แต่ อธิษฐานเผื่อท่านแล้วก็เป็นห่วง นะฮะว่าเอ้ยท่าน ดำเนินชีวิตอย่างไร นะครับอ่ะ มีคำถามไหม คนแข็งแรงยืนอ่าเตรียมจิตวิญญาณนะครับอ๋อพี่น้องโอ้วันนี้ยี่สิบกว่าท่านนะฮะก็อย่าลืมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนั่นฟังแชร์ใน ไทม์ไลน์ของท่านแชร์ใน Facebook ของท่านแชร์ในกลุ่มไลน์ของท่านนะฮะอันนี้ก็ความยาวโอ้โหเกือบสองชั่วโมงเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็เอาคลิปนี้ไปโหลดใน YouTube ดังนั้นคนที่ รอดู YouTube เพื่อจะชมผ่านสมาร์ททีวีเนี่ย ก็ อีกสักครู่หนึ่งอ่าก็จะได้ชมนะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียน วันนี้นะฮะยังมีตอนต่อไปนะฮะพุธหน้าตอนที่เก้าแล้วนะครับ นะยังมีต่อเนื่องถึงสิบสามตอนวันนี้ตอนที่แปดก็จบลงเพียงเท่านี้นะอย่าลืมสนับสนุนเรา นะ คิว อาร์ Code ท่าน หยิบโทรศัพท์มือถือนะฮะเปิด ธนาคารสแกน คิว อาร์ Code อ่าถวายทรัพย์ได้หรือจะผ่านพร้อมเพย์ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ ศูนย์ หก สี่ สี่นะครับสนับสนุนเราได้นะก็ยินดีมากสำหรับพี่น้องที่สนับสนุน SophiaMedia มาตลอดนะฮะทุกสัปดาห์แล้วก็ทุกเดือน นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ไม่ว่าโลกจะเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามนะทุกรูปแบบท่านและเรา ในฐานะผู้เชื่อจะผ่านมันไปได้และเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองท่านจะได้รับบำเหน็จ แห่งการรอคอยนั้นแต่ถ้าท่านยังอยู่ในโลก และเผชิญกับทุกความทุกข์ยากลำบากขอให้ท่าน พึงระลึกเสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเราด้วยเสมอ นะครับ และโดยในนามพระเยซูท่านจะชนะทุกๆเหตุการณ์ ร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระองค์สำหรับพี่น้องทุกคน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวิกฤตการณ์โลกครั้งนี้ที่ทำให้เรารู้ว่า เรามีความพร้อมแค่ไหนในด้านจิตวิญญาณเรามีความ พร้อมแค่ไหนในด้านกายภาพเรามีความพร้อมแค่ไหนในด้านการ แบกรับภาระซึ่งกันและกันเรามีความพร้อมแค่ไหนใน การทนทุกข์ทรมานเพื่อพระคริสต์ ขอพระเจ้าทรงใช้เราด้วยถ้า ชีวิตเราเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นก็ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตแบบนั้น เช่นเช่นเดียวกับเหล่าสาวกยุคแรกที่เขาพลีชีพที่เขาไว้วางใจในพระองค์จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตขอให้เราเป็นคนแบบนั้นด้วยจึงอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้โดยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ พบกันใหม่พุธหน้าครับ